ล่าสุดเนี่ยใน time frame week
สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ
แท่งเขียวสองแท่ง ตอนนี้
พบกันประจำเช่นเคยนะสลับกันหาแนวทางฮานอยนะฮะ อ่าวันนี้วันที่สี่นะฮะ วานก็พักไปหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้เลขหนึ่งอ่าเลขสองนะครับโทษที เลขสองครับหนึ่งสองสี่นะครับ ไปแบบสั้นๆเลยครับวันนี้ สองสี่หนึ่งเข้ากับชุดด้านซ้ายเนี่ยครับสามตัว นะครับเลขสวยครับวันนี้ สองหนึ่งสองสี่หนึ่งสี่นะครับ สวยครับวันนี้ โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะ แล้วเจอกันใหม่อีกทีนะครับวันพรุ่งนี้ หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งสี่วิ่งรูดสองนะครับ วิ่งรูดสองนะ โอเคครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ